สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางภูมิบ้านนาค้อนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้ 827 นะครับ เลขออก 87 แล้วก็ภูมิหนองใหญ่นะครับ ให้ 934 กลับหัวให้ 63 นะ เข้าทั้งสองคลิปนะครับ แต่ว่าหมอรวยบ่ได้ตัด 87 ให้นะครับ ก็แต่ว่าให้พี่น้องตัดใน 827 ก็คงจะมีโชค เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ สำหรับภูมิบ้านนาค้อนะครับ มื้อนี้หลวงตาว่าจะขอให้แค่สองโตนะครับ ขอบ่หลายนะครับ เฮ็ดให้ซื้อง่ายๆ เพิ่นว่านะครับ ก็ลองไปติดตามครับว่าหลวงตาวัดป่าเพิ่นเฮ็ดเลขภูมินาค้อได้ตัวใด ลองไปติดตามกันครับ นมัสการครับปู่
เจริญพร
เมื่อกี้หมอรวยกับปู่ก็พากันไปภูมิบ้านนาค้อนะปู่เนาะ
เออ มันนาค้อ
ก็ไปเฮ็ดแล้วนะครับ ปู่ก็นั่งเฮ็ด อันเคิ่นให้กับปู่
นั่งทำ
นั่งทำเนาะ ขันน้ำมนต์เนาะ
ขันน้ำมนต์
ก็เลขบ่หลายตัวเด้องวดนี้ ปู่ว่าจะขอสองตัวได้สองตัวอีหลีงวดนี้ เลขบ่หลายตัวนะครับ งวดก่อนก็ถือว่าเข้าเนาะปู่เนาะ งวดก่อนเข้าได้ภูมินาค้อนะครับ เพราะว่าเห็นกันนี่เป็น 8 หรือว่าจะเป็น 827 หรือว่าจะเป็น 828 ได้ว่าเนาะปู่ อ่านกลับไปออก 87 บ่ได้ตัดเล่นซะ ตัดบ่ครบสู่ตัว แต่ก็ถือว่าเข้านะครับ สำหรับภูมิ เพราะว่ามีสามตัวนู่นดอกนะครับ งวดนี้เฮ็ดหน่อยตัวเลย ปู่ว่า ต้องเฮ็ดไปหลายตัวเนาะปู่เนาะ
บ่เฮ็ดหลายตัว มันมนต์ สองตัวเป็นแสน
เออ เดี๋ยวนี้ปู่ว่าสองตัวแข็งเลยนะครับ สำหรับภูมินาค้อ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะว่าตัวใดเนาะ ปู่เฮ็ดได้
ตัวอย่างของเราได้มาถึงบ่ถูก
นี่ละปู่ก็คักๆ นี่ละปู่นะ แม่นอยู่เด้ มานำว่าตัด จะควันแม่นมีเหล็กธูปนำว่ามันหลายตัวก็เลยบ่เอาคนเหล็กธูปนำมันน่ะ นี่ละพี่น้อง 827 นะครับ ปู่ให้มันก็ออก 87 นะปู่เนาะ จะได้บ่ได้ตัดให้นะครับ งวดนี้ก็ไปเอามาแล้วนะครับ สำหรับเลขภูมิบ้านนาค้อนะ หลวงตาวัดป่าเฮานะครับ เป็นเลข
ติดตามเอา
เลขบ่หลายตัวดอกงวดนี้นะครับ งวดนี้เฮ็ดให้ง่ายกว่าเนาะปู่เนาะ
ง่ายกว่าเก่า
ง่ายนั่นธูปก็บ่เอา
ธูปบ่เอา นั่งเอาเลย
แล้วบ่ขอหลายตัว เอาหน่อยๆ ตัวเลยปู่ว่างวดนี้นะครับ จะได้โชคหมานกัน ซื้อง่าย
มันได้โลด ตัวมันได้ มันได้โลด
ก็ถือว่าเข้าสองงวดเลยเนาะปู่ ภูมินาค้อ
เออ สองงวดแล้ว
เที่ยวแรกแม่นเลขเฮ็ดเอากันพี่
เฮ็ดเอาคือกัน
ได้
32
32 เนาะปู่ งวดต่อมาก็ได้ 827
827
ออก 27 เออ บ่แม่น ออก 87
87
งวดนี้ปู่เฮ็ดมาแล้วเด้อนะครับ ภูมินาค้อแม่นๆ เด้อนะครับ เข้าสองงวด 32 กับ 87 งวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อนะครับ ลองเบิ่งนะครับ สำหรับเลขภูมิบ้านนาค้อ แต่สิมีโชคมีชัยกันคือเก่าปู่ว่า ภูมิบ้านนครเด้อนะครับบัดนี้ แต่ ภูมินครท่านเขียนตัวปูนะ เขียนพี่น้องเบิ่งเลขสองตัว เห็นเป็นสองมาควันเด้อปู
ต้องมาก่อน
โอ้ที่แรกสองก่อนเนาะปูเนาะ2 2 6เขาจะเท่าเห็นเสียงเนาะปูเนาะ
นี่ฮะ
เลขสองตัวนะครับเดี๋ยวเมื่อไหร่
สวยสวยสวย
งาม เอาพี่น้องเงินนี่ละสองตัวซ้ำนี่นะครับ หลวงตาให้มานะครับ
เท่านี้ละพอเห็น
หลวงตาวัดป่านะครับ26 29เนาะแต่ว่าเห็นนะครับนี่มัน26เนาะปู
เจ้าโง่เห็นแล้วครับ
แต่ว่าเขากลับไว้นำนะครับ26 29แล้วไปกลับ92 29 26 62นั่นแน่นะครับเดี๋ยวซื้อหลายไปเลยเนาะปูเนาะ ภูมินครเด้อนะครับขอมาแล้ว2งวดนะครับ
เดี๋ยวลองเบิ่ง สองงวดเลยติดสองแล้ว
งวดนี้งวด3เด้อนะพี่น้อง FC บ่งวดนี้บอกกับปู
เบิ่งติดตามเบิ่งงวดสาม
บ่ต้องเฮ็ดหลายดอกปูว่าซั่นน่ะ
ให้เจ้าเห็น
ปูก็บ่จุดดอกซั่น ไอ้จุดมันก็สิหลายว่าซั่นน่ะ26 29ไปเลยงวดนี้นะครับบ่ต้องเฮ็ดหลายอันว่าซั่นน่ะ ขอก็สิขอ2ปูปูก็หยอดเทียนนะครับได้2ตัวอีหลีนะครับเดี๋ยวมาเลยขึ้นธูปไปเบิ่ง เทียนให้เบิ่งเด้อนะครับ เลขขันน้ำมนต์ขันเทียนปูให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมีโชคกัน ชัดแจ้งเนาะปูเนาะ26 29ซื้อง่ายก็ซื้องวดป่านนี้ เอาซื้อเนาะปูเนาะต้องซื้อง่าย
หาง่ายเอาง่ายสิ่งง่ายหาง่าย
สูเสียมันเฮ็ดหลายตัวแล้วมันบ่ยาก
มันยากตัดกันยาก
ตัดยากหลายก็บ่ยากคือว่าละปู งวดนี้เอาหน่อยๆเลยนะสำหรับภูมิ บ้านนาคอเด้อนะครับผู้ใด
แล้วก็
เคยติดตามก็สิมั่นใจเนาะ
ไปติดตามก็ถึงมัน
เพราะว่ามันเขาว่า2งวดแล้ว
ที่เขาไม่ได้พุ่งนคร
มักน้ำอยู่ครับ นะครับพอเรามักน้ำอยู่เด้อนะภูมินาคอ คือว่าปูว่ามีคนมาบอกน้องสิปู อันที่ก้อนเหมือนนะ
มันก็บอก
ตัวใดล่ะปู
มันก็มาบอกเกิดพอดีเด็กน้อยมาวันนี้ เขาไปถ่ายไว้มันได้68
68หรอปู
มาถ่ายไว้ มันถ่ายไว้มันได้68ไม่ออกขนมไปลูกมัน
โอ้
ถ่ายใหม่เบิ่ง
เขาไทย เลขทูปสิปูเลขหยัง
บ่แม่นเรียกทูบมันเอาขนมไปให้ลูกมันมาขึ้นลงดาแล้วเขาไปติดทูบอีก บาดเฮาไปเขาไปมันเลยเข้ากันกับอยู่พุ่น
ตัวกันเดียวกันเลยเดี๋ยว
ตัวกันเดียวตัวเดียวกันเลย
เอานะครับ68นี่ว่าเป็นพุ่ม
68 69 68
น้องบักจุกเนาะ
น้องจุก
เดี๋ยวต้องมาอีกคลิปหนึ่งเด้อนะครับต้องสิบ่งงนะครับ อันนี้ก็คลิปนครก่อน คลิปบ้านนครก่อนนะครับ
ที่บักจุกนี่
ต่างหากเนาะ
เก่ากันมาเลยเด้ เพราะว่า
นะครับ
ยายเขามาถามยายน้องเขามาเนาะ
เอาเดี๋ยวเอาสำหรับผู้เฮาเอาคลิปนี้ก่อนปูหลายคลิปแล้วสิงงนะ
มันจะงง
เอาทีละคลิปก่อนเอาคลิปพุ่มนครนะครับ เขามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ เขาแรกคลิปแรกคือ32งวดสองคือ87นะครับ งวดนี้ผู้ให้มา26 29เด้อนะครับตัดเอากลับเอาเด้อพี่น้องให้โชคให้มานำ
เอาเบิ่งเอา
นะครับน้ำพุ่มบ้านนครนะครับ เขามาสองงวดแล้วหลวงตาวัดป่าเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ
กำลังสิสร้างสิแปลง
คือว่าอันเมษานี่มีข้าวปลาเนาะปู่เนาะ
มีผ้าป่า
สิเฮ็ดอันศาลาอเนกประสงค์
ศาลาอเนกประสงค์
ตอนนี้โครงหลังคามีแต่เสาไว้
มันมีแต่เสาไว้
นะครับ เดี๋ยวก็
เอาไว้พอได้แยง
พอได้แยงเนาะเดี๋ยวไปถ่ายเสาไว้เบิ่งเด้อนะครับถ่ายสถานที่ก่อสร้างให้นะครับผู้ใดโชคผู้ใดมันก็อย่าลืมแนวทางเด้อนะครับ
มา
อยากซอยปู่เดี๋ยวมาเลยขึ้นเลขบัญชีให้นะครับผู้ใดอยากได้เลขบัญชีทำบุญนำปู่ก็บอกมานะครับเดี๋ยวมาเลยขึ้นเลขบัญชีให้เลยนะครับ
ก็มี
นะครับขอให้โชคให้มันนำแนวทางหลวงตาวัดป่าภูมิบ้านนครเขาสองงวดนะครับ ตามนี้แหละพี่น้องนะครับให้โชคให้มันนำหลวงตาเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าให้เขามาสองงวดแล้วสำหรับภูมินครนะครับ เดี๋ยวต้องตามอีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นภูมิ
ภูมิใหม่
ภูมิใหม่ภูมิหนองบักจุก
หนองบักจุก
ปู่ว่าดูดดีแต่ปู่
นะ
คือว่าดูดดีทำไม
มันดูดดี
ดูดก็สมองว่าปู่
ดูดเขาก็ทุกวัน
สุบอนช่วงนี้ที่เข้าไปม่านมาปู่เพราะว่าบ่มีผู้ไปเฮ็ดเอา
บ่มีผู้ไปเฮ็ด
เขาเจ้าบ่คิดว่าจะมีหยังเนาะ
บ่มีหยัง
เพราะว่ามันเป็นแปลนเนี่ยเป็นแปลนเป็นภูมิแบบ
ภูมิป่า
ในภูมิป่าหน้าเขาเจ้า
หน้าเขาเจ้า
แต่ว่ามันเป็นดอนเก่าดอน
เป็นดอนเก่า
ก็เลย
ถูกเพิ่นได้พาไปหาว่ามักเพิ่นมักดอนนั่น
เออเพิ่นก็เป็นมากเพิ่นมักแล้วว่าอาจารย์น่ะอาจารย์อ้วนแล้วว่านี่มันดูดเจ้าเจ้าไปนำใดแล้วว่า
นั่นน่ะ
เราก็เลยอยากพาปู่ไปเราพาปู่ไปเด้
พาไปเบิ่ง
นะครับ
ไปเบิ่งไปแยง
เลยได้มาล่ะเดี๋ยวตามอีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับพี่น้องโชคกันหมานตามต่อเด้อครับสำหรับหลวงตาวัดป่าภูมิบักจุกเนาะภูมิหนองบักจุกนะครับ
หนองบักจุก
สำหรับครับโชคกันหมานนำภูมินครเด้อนะครับ สวัสดีครับ